สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Mayy R นะคะที่ เอ ที เอช Channel ทาง YouTube นะคะ วันนี้นี่นะคะเมย์มีทรงผมที่เป็นนี่เลย ดัดลอนเป็นคลื่นสวยคลาสสิกแบบนี้นะคะ มาฝากกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้แล้วว่าทำยังไงนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ หลังจากที่เมย์นะคะสระผมและบำรุงผมนะคะ ด้วยแชมพูและ conditioner นะคะ จาก Clear Complete Soft Care ตัวนี้นะคะ ที่จะช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมนะคะ ให้แข็งแรงตั้งแต่โคนจรดปลายผมเลยนะ ผมก็จะนุ่มสลวยด้วยนะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย styling ผมได้ง่าย แค่นี้นะคะ ก็เป็นการ complete ทุกขั้นตอนง่ายๆ ภายในหนึ่งเดียวแล้วค่ะ ต่อไปเนี่ยนะคะเราจะมาเริ่มทำผมกันด้วยนะคะ ด้วยการใช้นี่เลยค่ะ เป็นแกนม้วนผมไฟฟ้าแบบนี้นะคะ โดยวิธีดัดเราก็ง่ายมากนะคะ ดัดผมไปเลยค่ะ โดยที่เมย์นะคะจะดัดเป็นลอนเปิดหน้าออกคือดัดลอนสะบัดออกไปอย่างนี้นะคะ นี่นะ ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะดัดผมไปในทิศทางเดียวกันทั้งศีรษะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ปล่อยออกมา พอปล่อยออกมาแล้วเนี่ยนะคะ จะมีเทคนิคนะคะในการล็อกลอนผมนะคะ ให้อยู่ทนแล้วก็เป็นลอนที่คลายสวยนะคะ ด้วยการใช้โรแบบนี้ค่ะ หมุนลอนที่เราดัดไปเมื่อกี้นะคะ นี่ปุ๊บ แล้วก็หมุนไปเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้กิฟต์หนีบไว้ครับ นี่ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็ทำไปเรื่อยๆเลย เมย์จะเริ่มดัดช่อที่สองแล้ว เหมือนเดิมค่ะ ช่อที่สองก็ต้องเป็นโรที่แบบดัดไปลอนเปิดออกไปทางเดียวกันนะคะ อ่า แล้วก็คอยหมุนตรงนี้หน่อยนะ เพื่อที่ให้ลอนผมเรานะคะ เป็นคลื่นเวฟที่สวยคลาสสิกนี่นะคะ โอเค ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปละ ไม่ใช่นะคะ ยังไม่ขนาดนั้น แค่เสร็จการล็อกลอนผมนะคะ แต่ว่าเราต้องมาปล่อยผมก่อนอย่าเพิ่งออกบ้านทรงนี้นะคะ เพราะว่าหัวจะไปชนทุกคนได้นะคะ คราวนี้เนี่ยระหว่างนี้เนี่ยระหว่างรอฝั่งนี้ก็จะมาเริ่มแกะลอนฝั่งนี้ให้ดูกันเลยว่าลอนเนี่ยจะเป็นลอนที่คลายสวยแค่ไหนนี่ เฮ้ย เป็นลอนที่แบบดูมีอะไรมาก คือลอนมันจะแอบแบบคลายนิดนึง แล้วก็ดูเป็นแบบมีคลื่นมีเวฟที่ดูดีนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราใช้โรม้วนผมเนี่ยล็อกไว้นะคะ อ่า นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าลอนเนี่ยดูมีคลื่นเวฟแบบสวยงามมาก คราวนี้นะคะ ก็จะทำให้มันดูแบบเก๋ขึ้นนะคะ ด้วยการปัดไปด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าแบบลอนสองข้างมันยังดูแบบไม่มีอะไรนะ นี่ เสร็จแล้วนี่นะคะได้ลอนที่ดูแบบเฮ้ยเป็นคลื่นเป็น wave แบบนี้แล้ว เราจะมา styling เพิ่มนะคะ แล้วก็เพิ่ม texture ที่เงางามนะคะ ด้วยการใช้ TONI and GUY Styling Pomade ตัวนี้ค่ะ นี่นะ ก็จะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ warm นิดนึง แล้วก็เริ่มแบบว่าจับที่ลอนผมนะคะ ให้ได้ texture ผมที่เงางามมากขึ้นนะ ผมก็จะดูแบบเป็นลอนที่แบบคลาสสิกมากขึ้นนะนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ยังช่วยเหมือนล็อกทรงผมนะคะ ให้อยู่ทนด้วย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการดัดผมนะคะ ให้เป็นคลื่นลอนสวยคลาสสิกแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ แล้วก็อยากอัปเดตเทรนด์ทรงผมน่ารักน่ารักนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะที่ช่อง เอ ที เอช Channel ทาง YouTube นะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เมย์ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ